ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬกันนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ถนน ยาวไปตลอดนะครับของจังหวัดบึงกาฬ นี่ครับ นี่ฝั่งประเทศไทย นะครับถ้าถ้าไปฝั่งโน้น นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ประเทศลาวนะครับฝั่งโน้น ก็อยู่ที่ปากซันเมืองปากซันของประเทศลาวนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้ ปกติก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วบริเวณนี้ไม่มีน้ำเลยก็จะ ชาวบ้านก็จะมา ปลูกพืชไร่ มีกล้วยมี ต้นไม้ขึ้นเยอะเลยนะครับมองไม่เห็นน้ำเลย ตรงนี้นะครับถ้าหน้าฝนก็น่าจะมี แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีน้ำเลย นะครับ ตรงนี้ทราบข่าวว่าถ้าตอน เย็นๆก็จะมีถนนคนเดิน นะครับก็จะมีคนมาขายของเยอะเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทราบข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าพายุจะเข้าทางภาคเหนือและอีสานเหนือตอนบน ซึ่งรวม น่าจะ รวมถึงบึงกาฬด้วย ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฝนตกนะ ฝนตก ปรอยๆตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ถามชาวบ้านอ่ะสองวันแล้วนะครับไม่หยุด ตอนนี้ก็ตกอยู่นะครับก็จะตก ปรอยๆบางครั้งก็แรงนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ นะครับก็ไม่คงจะไม่ใช่หน้าที่มาเที่ยวนะครับ เพราะว่าฝนตก เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ